เป็นไฟที่มันคุขึ้นมาในครอบครัว ศึกระหว่างสายเลือดคุณผู้ชมครับบ้านพี่สาวกับบ้านน้องสาวอยู่ติดกันคุณแม่เนี่ยอาศัยอยู่กับบ้านน้องสาววันดีคืนดีพี่สาวครับเอาอิฐเอาปูนมาก่อทำเหมือนจะเป็นกำแพงขึ้นมาทางเข้าออกเดียวกัน
อืม
ใช้ร่วมกันมาตั้งหลายปีนี่คือภาพของพี่สาวนะเอาอิฐมาก่อเลยคุณจอยเหมือนต้องการให้ฝั่งบ้านน้องสาวเข้าออกลำบากอะนะทางมันก็จะแคบลงเนี่ยเหลือประมาณไม่ถึงเมตรดีอะคุณผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาฝั่งน้องสาวกับคุณแม่ก็ไม่พอใจนะครับก็เลยต้องออกมาขอความเป็นธรรมกันหน่อยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอยากให้คนกลางมาช่วยกันเคลียร์นะฮะอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปที่คุณแม่ครับพอรู้ว่าฝั่งลูกสาวคนโตก่ออิฐปุ๊บนี่
ค่ะ อืมค่ะ อืม
มายืนโต้เถียงกันก็ตำหนิอ่ะ
อา ค่ะ อืม
แล้วแม่กับลูกต้องกลายเป็นว่ามาทะเลาะกันน่ะคุณผู้ชมครับ สองคลิปนี้ครับฝั่งน้องสาวชื่อว่านางนันทินุชนะฮะ เอามาร้องกับดร.ปรเมศหรือว่าดร.แก้วประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาอัยการจังหวัดนนทบุรีครับ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งดร.แก้วช่วยได้เป็นเพจของเขาให้ความช่วยเหลือคนในพื้นที่ เธอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้นะครับว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณแม่ บ้านอยู่ท้ายซอยลำโพ2ที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรี เวลาตัวของน้องสาวกับคุณแม่จะออกไปข้างนอกก็ต้องเดินผ่านบ้านของพี่สาวที่ตั้งอยู่ด้านหน้า พี่สาวชื่อว่าคุณอ้อยนะเนี่ยบ้านหลังนี้
ค่ะ
สองบ้านจะต้องใช้ทางเดินร่วมกันแล้วก็ถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันเพราะว่าเป็นที่ดินมรดกของคุณพ่อ ความกว้างจุดนี้ประมาณสัก3เมตรลึกประมาณ200เมตร ทีนี้ในเวลาต่อมามีปัญหากันเองครับคุณผู้ชมบ้านพี่สาวเลี้ยงหมานะพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดประมาณ 5-6 ตัวแล้วไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันชอบถ่ายเรี่ยราดนะมีขนปลิวเข้ามาที่บ้านของน้องสาวเป็นประจำฝั่งน้องสาวไม่พอใจก็เลยไปต่อว่าพี่สาว
อืม
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา ก็คิดไม่ถึงว่าวันดีคืนดีพี่สาวจะเอาอิฐมาโบกปูนปิดทางเข้าออกเหลือพื้นที่ให้เหลือแค่ประมาณสัก1 เมตรซึ่งมันพอจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะน้องสาวบอกจะขับรถกระบะออกจากบ้านก็ต้องขับแบบระมัดระวังต้องแบบหุบกระจกมองข้างเข้ามา เพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้
ค่ะ
พอแม่รู้ปุ๊บแม่ก็ไม่ไหวสิทำไมต้องมาทำกันแบบนี้ล่ะคนกันเองแม่ก็เลยมาตำหนิ
อืม
ว่าไปที่พี่สาวครับมันก็เลยเป็นที่มาคลิปเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ยืนเท้าสะเอวเลยแล้วก็ ตะโกนด่าทอกับลูกสาวทนไม่ไหวเหมือนกันหลังจากนี้ฝั่งน้องสาวบอกเลย อยากจะให้มีหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือหน่อย คือเป็นพี่น้องกันจริงแต่มันคุยกันไม่ได้แล้วครับ
แล้วเนี่ยมากั้นอย่างเงี้ยคือจะเข้าออกกันยังไงมันเดือดร้อนกันทุกคน
อยากจะขอให้ช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็คืออยากจะให้เอาบล็อก ออก แล้วก็มาไกล่เกลี่ยให้หน่อยว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะไรเงี้ยไอ้เรื่องขนหมาหรือเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือว่าเราก็ยอมมาตลอด ไอ้เรื่องที่แซะขี้ลงขี้เลนมาเราก็ยอมแต่ว่ามาทำแบบเนี้ยมันเกินไปไหม
ทีนี้คนกลางอย่างดร.แก้วครับก็เลยตัดสินใจไปคุยกับฝั่งของพี่สาวปรากฏพอไปถึงคุณผู้ชมอารมณ์ฉุนเฉียวตะโกนโวยวายด่าแม่ด่าน้องตลอดเวลาแบบนี้ฮะ
คนละครึ่งเลยแบ่งคนละครึ่ง
มันยังไม่ได้แบ่งตอนนี้ยังร่วมกันอยู่
ตอนนี้มันยังร่วมกันอยู่
ยังแบ่งไม่ได้ ยังร่วมกันอยู่ก็ยังแบ่งไม่ได้
แบ่งได้ดิ
ต้องเอาออก
แบ่งได้ดิ
ต้องเอาออก
โอ๊ย
โอ้โห ชวนเข้าโครงการคนละครึ่งคุณจ้อย
เออ
ช่องเนี้ยกว้าง3เมตรลึก200เมตร
ค่ะ
คือถามว่าแบ่งกันได้ไหมอะแบ่งได้ แล้วจะเดินกันยังไงจะเอารถเข้าออกกันยังไงนะฮะเท่าที่ฟังดูดร.แก้วบอกว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นปัญหาภายในครอบครัวก็จริงนะลักษณะคือเหมือนต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะกันและกัน อยากเอาชนะถามว่าจะแบ่งได้ไหมไอ้พื้นที่อะบอกแบ่งได้แต่คุณจะยิ่งลำบากนะ
อืม ค่ะ
คือพอแบ่งปุ๊บเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็จะผ่านไม่ได้กระบะนี่ไม่ต้องพูดเลยนะฮะคงจะต้องเดินแบบ
อา
เอียงตัวด้วยซ้ำอ่ะ
ค่ะ
มันจะเข้าออกลำบากเพราะฉะนั้น ขอเอาแบบนี้ขอส่งคนกลางมาคุยหน่อยก็เลยไปเจอลูกชายของพี่สาวครับ
เออ
นะนายทวีศักดิ์พอลูกชายของฝั่งพี่สาวมาคุยเขาบอกโอเคเอาอย่างนี้นะอีกฝั่งก็แม่ผมอีกฝั่งก็น้าสาวกับคุณยายผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรื้อเอาอิฐบล็อกออกนะแต่ฝั่งนั้นอารมณ์อร่วยให้ผมหน่อยบ้านผมเลี้ยงหมามันอาจจะมีการ ขี้ไม่เป็นที่เป็นทาง
เออๆ
เดี๋ยวบอกผมแล้วผมจะไปเก็บขี้หมาให้แค่นั้นเลยนะแล้วแม่ก็จะรับปากให้ว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับแม่ให้ก็คือฝั่งพี่สาวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกชายพี่สาวอาสาเป็นคนกลางนะแล้วก็รื้ออิฐบล็อกออกแล้ว
ค่ะ อืม
นะ
อ๋อค่ะ
ผมว่านะ คนในครอบครัวเนี่ยนะ คืออยากให้ใจเย็นๆกันก่อนนะใจเย็นๆทั้งสองฝ่ายแล้วหาเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะมาคุยกัน อย่าเพิ่งคุยตอนอารมณ์มันขึ้นเพราะมันจะคุยกันไม่ได้
ค่ะ อื มๆ ค่ะก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานก่อนที่จะเลี้ยงหมาตัวนี้หรือเปล่าอยู่ด้วยกันถ้อยดีถ้อยอาศัยมาได้นะคะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ว่าจะครอบครัวเดียวกันหรือเพื่อนบ้านกันเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบเนี้ยได้
เนอะ ใช่ ใช่
ค่อยๆพูดคุย
แล้วที่ดินผืนนี้นึกถึงคุณพ่อนะทั้งพี่ทั้งน้องนึกกันนะว่าเนี่ยคือที่ดินมรดกที่พ่อตั้งใจมอบให้ทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เอออะขอบคุณลูกชายพี่สาวด้วยนะคะหวังว่าลูกชายไม่ไปทะเลาะกับแม่ต่อนะ
ครับ
ขอให้จบได้ดีนะคะ
ครับ